เสียงไม่ดี เสียงไม่ดี เอาจริงสกิป stream เนี้ยมันไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูนะ
อืม
เออ เวลาไป เออ เวลาไป stream ที่อื่นก็ ก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
อาเขตก็ไม่มี ไม่มีใครดูฉันเลย เอาจริงๆ ทรงผมทรงจินตลามาแล้วนะจ๊ะ ใครที่มาดูอยู่นะจ๊ะ อย่าลืมทรงผมจินตลาหน้าใหม่ Black and White ของแพ็กเกจอูฉางการเวลาจะผ่านไปทรงผมจินตลาของฉันก็ยังคงเดิม
อือฮึ
อ่าฮะอ่าฮะ ต่อมาเราจะไปวิ่งกัน วิ่งกันเร็ว มาวิ่งกันเร็ว เอาจริงๆ ไม่ใช้ไมค์เลยจ้ะ ตอนนี้ตะโกนเอา
อืม
ใครที่ได้ยินไม่ชัดก็แท็กมาบอกแล้วกันนะ คิดว่าคงไม่มีคนดู
นะ
<laughs> แท็กมาบอกแล้วกันนะว่าไม่ได้ยินอ่ะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะว่า stream ไปเรื่อย วิ่งกันเร็วจ้ะ
อือฮึ
ไปเลยจ้า อ่ะฮะอ่ะฮะ Come on come on put the radio on อ่ะเพื่อนจ้ะ รีบกดจ้ะ ไม่มีเวลาเยอะนะจ๊ะ อิซุกิ <laughs> ชื่ออิซุกิ ไอซุกิปะวะ หรืออิซุกิ จริงๆภาษาญี่ปุ่นต้องออกเสียง อี นะเนี่ย ตัว ไอ อินุยังเป็นตัว ไอ นำเลย
อินุยาชา
อินุยะชะ อินุแปลว่าหมา อินุแปลว่าหมา หมาที่แปลว่าหมู หมูที่แปลว่าหนู หนูแปลว่าหมู <laughs> อ่ะฮะ Come on come on put the radio on วิ่งจ้า ฉันขอนำได้ไหมจ๊ะ ใครก็ตามที่จะเอาติ่งนั้นฉันขอ ไม่มีใครได้ของแล้ว โอ้ มีคนได้เชือก โอ้โห โอ้โห นั่นไง ว่าแล้ว อุตส่าห์หนีไปตั้งไกลก็ยังจะเจอ มึงเป็นโรคจิตเหรอ เบื่อจริงๆ พวกแม่งชอบใช้เชือก แล้วเพื่อนแม่งก็วิ่งช้า มึงนำกูมาตั้งไกล ทำไมชักช้าขนาดนี้ล่ะคะคุณ โอ้โห หมาเห่า หมาเห่ากันเกลียว อ่ะฮะ ไอ้เวรนั่น ไอ้เวรนั่น โอ้โห ผิดตัว โดนซะเอง โอ้ย อีหินปูนนี่แม่งยังเกาะอยู่ก็อย่างก็ติดฟัน อันนักหนา อืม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  เอาไปไม่ได้เนี่ย ติดมึงเนี่ย โอ้ย ไปบ่ได้ก็ไม่ต้องไปเด้อ รอจ้ะ อีกคนที่หนึ่งไม่มีปืนซะแล้วอะ ตายแน่มึง ชูครีมมาอันดับสองก็มีปืนเหมือนกัน เอาสิ บู๊ตายแล้วกดมือผิด กดมือผิดคิดจนจนตาย เอายิงก่อนดิ จะนำไปไหนเรามึงรอก่อน เออ อินุกิ กดช้าทีหลังแล้วยังจะวิ่งไปก่อนนำอีก อืม ได้เชือกมาอีกแล้ว อ่ะ หินปูนเกาะฟันอีกจ้ะจ้า หินปูนมาเกาะฟันนะจ๊ะ เออ ในเนี้ยแม่งโคตรเมสซี่เลยอะ จะให้พูดอะไรดี โคตรเมสซี่ วุ่นวาย ใช่แล้ว เราได้บอลมา บอลที่แปลว่าบอล โอ้ย กดผิดเนาะ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์หัวทิ่มมันนะจ๊ะ หัวทิ่ม ว้าย ยิงอีกจ้า ได้ปืนก็ต้องยิงจ้า สมก็เป็นน้องปืน เอาสิ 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 นำมาสิ นำมาสิ ยิงแม่ง <laughs> โกงชัดๆ ฉันวิ่งได้ที่สอง ทำไมฉันไปอยู่ท้ายสุด อ๋อ เพราะคะแนนเพื่อนฉันไม่มี ฉันเป็นใคร เพื่อนเป็นใคร เพื่อนเป็นหมอ สรุปเพื่อนเป็นหมอจ้ะ เพื่อนเป็นหมอชุดสีขาวจ้ะ ตอนนี้เปลี่ยนชุดไปแล้วจ้ะ เป็นสีฟ้า ชื่อว่า เพอร์พลาโนนี ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม เพอร์ปโนนี่ เพอร์ปโนนี่นะคะ หรือว่าเปปเปอโรนี่ก็ได้ จะเรียกอะไรก็ได้นะ เราไม่รู้จักเพื่อนเป็นการส่วนตัวนะคะ จุดนี้ อ่า ก่อนจะไปจุดอื่นนะ เพื่อนต้องกดก่อนค่ะ ทุกท่านกดเลยจ้ะ กดจ้ะ ไม่ต้องอวดชุดจ้ะ ตรงนี้จ้ะ ไม่ต้องมีใครอวดชุดจ้ะ ไปเลยจ้ะ นะ เราจะได้รีบไปกัน ตอนนี้เหลือ สิบเอ็ด วิแล้วนะ สิบเก้า แปด เจ็ด แล้ว เออ ไม่กดก็ไม่ได้ไง คือคุณต้องกดนะคะ แมงวันตอมในเกมนะคะ ศพเน่าเฟะเลยนะคะ ไม่ติดเหลืองค่ะ จุดนี้นะคะ สตรีมไปแล้ว ไม่ติดเหลืองอย่างแน่นอน แล้วเราก็จะดีใจ เย้ เพื่อนอยู่ข้างๆนะ ดูสิว่าเราจะไปยังไง นำตลอด คนนี้นำได้ตลอด นำแล้วโดนเล่น เดี๋ยวเราจะไม่เอา เพราะว่าเพื่อนเวลามีเชือกเนี่ย ประจำ ดึงไปทั่ว มั่วไปเรื่อย แล้วจะดึงอะไรนักหนา ไอ้จริงๆเวลาเราเล่นเราก็อยากดึงไง อยากดึงเพื่อนเหมือนกัน มา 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 ประตูเปิดแล้วจ้ะ มา มา เปิด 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 มา อ่ะ อย่าผลักไม้ใส่ ไม่ต้องกลัว อันแน่ ฉันก็โดน เออ ฉันชอบ เออ ฉันชอบ ชอบให้เหนียวเหนอะหนะ อ่ะ มันต้องเจ็บ มันต้องเจ็บ อ่ะ อย่า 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 โอ้โห ปลาหมึกกันเนาะ ชัดเจนจริงๆ เพื่อนนำไปแล้ว เพื่อนนำไปแล้ว ไปกับน้อง อี ดี เอ็ม ใช่ไหม เอลิ เอลิ อี เอ็ม ต้องอ่านว่า เอลิ อี เอ็ม โอ้โห มีของต้องใช้อะเนาะ มีของต้องใช้อะเนาะ เราอะ เรามันเป็นใครอะเราอะ ทำไมอะ เอลิ อี เอ็ม เราเป็นอะไร เราต้องผลักไม้แน่ คนยังหล่อนอะ นั่นไง ได้ยินเลย ฮะ ชัดเจน หล่อนไม่ธรรมดาหรอก ดูจากสภาพแวดล้อม เออ อ้าว ล่วงดิ ล่วงดิ ต้องล่วงแล้วตอนเนี้ย อยู่ไม่ได้ อิจฉาอะดี เขาขึ้นทางลัดมา ชูครีมนับหนึ่ง ชูครีมนับสอง ชูครีมนับสามจ้า ผ่านจ้า มีปืนไหม อ่า ไว้ยิงเพื่อน นะ จุดนี้ก็เอาไว้ยิงเพื่อนไว้ก่อนเลย นะคะ ไปทั่ว มั่วไปเรื่อย โอ้ย มีคนมีปืนว่ะ มีคนมีปืนว่ะ คนมีปืนว่ะ แต่ไม่ยิงว่ะ เออ ใครอยากได้ เขายิงกันแล้ว เขายิงกันแล้ว ใครยิงกันแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อน เรายังอยู่ที่หนึ่ง ระวังเชือกเท่านั้น จุดนี้เรากลัวมากนะคะ เชือกอย่างเดียวล้วนๆเลย ดึงกันได้ ดึงกันดี ทำให้เกมพลิก เกมมีสิทธิ์จะพลิก พลิกผลัน ไม่ใช่พลิกเผ็ด นะ เกมจะพลิกผัน บ่ใจพลิกเผ็ด แล้วเฮาก็จะโดนปลาหมึกจิ้มอีกรอบนึง นั่นไงว่าแล้ว เฮาไม่โดน เฮาก็มันจะพูดจะได้ เพื่อนอย่านะ นั่นแหละที่เขาต้องการล่ะค่ะ น้องชูครีมต้องการเล่นทางนั้นนะจ๊ะ ชูครีมไม่ให้ไปอ่ะจ้ะ ไปจัดการชีวิตมาจ้ะ นั่นล่ะ เดีย โอ้เดีย เราไม่ข้ามไม้ที่หล่อนให้ข้ามหรอก เราจะไปในทางที่เรา โอ้ย เชือกเอามาทำไมเยอะแยะวะ เออ ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยในเกมอ่ะ อันน่า เจ็บนิดๆ เจ็บนิดๆนะ เจ็บนิดๆนะ ทุกคนมีเชือกหมดเลย ไม่มีใครมีเปลไม่เป็นไร เราจะอยู่ข้างหน้าและนับหนึ่ง นับสอง นับสาม ตีปังได้จ้า คนมันตีปังแล้วลั่นน่ะ ตีปังแล้วลั่นล่ะ มาแล้วจ้ะ ยิงมาจ้ะ ยิงมาจ้ะ ไปดูเพื่อนเนี่ย เพื่อนได้ที่สองไปจ้า ต้องกดไลค์ให้เพื่อนโดยดีนะ จริงๆก็กดให้หมดแหละ น้องมิ้ว แฟชั่นน้องไม้อะไรก็ได้ มีตั้งมากมายไม่ยอมเล่นกัน ใครที่อยากให้เล่น แปด วี นะ บอกมาได้เลย จะไปแพ้ให้ดู <laughs> ใครที่อยากให้เล่น แปด วี บอกมาเลยจ้ะ เดี๋ยวจะไปเล่นให้จ้ะ แล้วจะแพ้ให้ดูจ้ะ ถามว่าการเล่นน้องปืนมีการ drop ปืนเยอะแค่ไหน ก็ไม่มั่นใจนะ แต่ล่าสุดที่ได้มาก็สามอันน่ะ ต่อหนึ่งเกม เหมือนเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่าปกติ คิดไปเองหรือเปล่า อืม ใช่ เชือกก็เยอะเหมือนกัน ได้ทีละสามอันเหมือนกัน <laughs> ปืนก็สาม เชือกก็สาม แสดงว่าสถิติของการได้รับไม่จำเป็นว่าได้เลือกตัวอะไรไปนะจ๊ะ ไม่เกี่ยว จุดนี้ไม่เกี่ยวจ้ะ ไปเลยเลยจ้ะ นะ คือไปได้แล้วอ่ะ เพื่อนกดได้แล้วอ่ะ ชื่อจีนๆเหล่านี้ช่วยกดได้แล้วอ่ะ คือมีแต่คนจีนตอนเนี้ย จีนจริงปะวะ <laughs> ต้องมีการเช็คสักนิดหนึ่งนะ จีนเตรียหรือเปล่า บุรีบุรี มีการบุรี เชื่อถือมาได้ ต่อไปเลยจ้า ยาฮู สีน้ำเงินนะ เราวิ่งพร้อมกับคนที่มีนก เป็นคนที่มีขี้นกติดหลังตลอดเวลา เพราะว่านกมันอึ จริงปะ อ้าวแซงเด้อ มีเหล้าเด้อ ชีวิตอะ ชีวิตที่ติดเหล้า ว้าย เกือบไปแล้ว อ้าย เกือบไปแล้ว วีด โอ้โห โดนจนได้ไง โอ้ ที่หนึ่งได้ปืนแล้วจะอยู่รอดกันจะได้ ใครจะอยู่รอดกันบ้าง ชูครีมมาเป็นอันดับที่สาม ทั้งๆที่อีสีแดงนำไปแล้วเด้อ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สีแดงเขาวิ่งคู่กันเลย เขาจะยิงฉัน เขายิงฉัน ฉันยิงเขา เอาสิคะ เออ เอาสิ มึงยิงกูมา เอายิง เอากูยิง เอาดิ เอา เอาดิ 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 มึงก็ไม่ได้นำอ่ะ อ่ะ เอาดิ อ่ะ เอาดิ เออ เอาดิ แลกกันเดียว เออ เอา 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 เอาดิ เอาดิ ก็แลกกันดิ เออ เอาดิ เธอยิงฉัน ฉันยิงเขา แล้วเขายิงฉัน แล้วฉันก็ยิงเขาอีกรอบนึง โอ้ โอ้โห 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 ใครจะนำล่ะ ใครจะนำล่ะ ไปเอาของเหรอ มึงได้เชือกกูว่าแล้ว กูเกลียดเชือก มึงอย่าเอาเชือกมาดึงกู เลิกผลักไม้ใส่กูด้วย โอ้โห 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 ล้มแน่ โอ้โห ล้มแน่ โอ้โห ล้มแน่ เยี่ยม หมอก็ตามมาข้างๆเด้อ เออ หมอก็ตามมาข้างๆอะเด้อ โอ้โห ยิงใครอะ ยิงใครอะ ยิงใครมา ที่หนึ่งมันต้องเป็นของเฮา อืม ที่หนึ่งแล้วดูเพื่อนได้ที่หกคุณ คุณดู ใครจะชนะ ไม่มีอะ หนึ่ง อีปังสอง อีปังสาม อ่า เราได้ครบทุกอันนะ ใครได้ปืนมาอีกพูด ได้ปืนมาไหมล่ะ ได้ปืนมาไหมล่ะ ไม่รู้อ่ะ ฉันจะเข้าที่หนึ่งอ่ะ จุดเนี้ย อ่า ฉันจะเข้าอ่ะไหมอ่ะ อ่ะ สีแดงไง สีแดงไง สีแดงเขาจะทันอยู่แล้วน่ะ สีเหลืองก็มาคุณ สีเหลืองเขาก็มาคุณ เออ เอาสิ เอาสิ สีแดงเขาก็มากันครบอะคุณ ยกเว้นสีที่ฉันจะต้องชนะเนี่ยค่ะ <laughs> ได้ที่หนึ่งแต่ตกไปอยู่ที่สอง <laughs> กรีดกรีดกรีด ฉันนี่กรีดเลย